สวัสดีครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ราคา 69 บาทครับ อยู่แถวถนนประชาสโมสร 34 ครับ ในจังหวัดขอนแก่นครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับผม บรรยากาศหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่69 บาทนะครับผม นี่ครับอยู่แถวซอยประชาสโมสร 34 ครับ ชุมชนทุ่งสางพัฒนาในจังหวัดขอนแก่นครับ ถ้าใครอยากมากินก็มากินได้เลย ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเขา นะครับผมบรรยากาศหน้าร้านเขา นะครับ ภายในร้านประมาณนี้ครับ ภายในร้านเขา นะครับผม ครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์มัน <laughs> สินนี่เหลือราคา69 บาท ขอนแก่น นะครับ ขอนแก่นแล้วแถวเลยวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียมานิดนึง สินนี่เหลือง บุฟเฟ่ต์ เพราะว่าร้านนี้พริกเผ็ดมากๆนะครับร้านนี้ครับ <laughs> ลองมา <laughs> โอ้ ตอนแรกปิดประตูไว้นะ นึกว่าบ่เปิดเลย <laughs> อ๋ออันนี้ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์ประธานว่าครับ
ใกล้ปิดแล้วครับ
ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ว่าวันจันทร์วันเสาร์เปิดไหมพี่
เปิดครับ
อ๋อ
แต่ว่ายามเที่ยงคนสิหลายจักหน่อย
โอ้ยามเที่ยงคนสิหลายสันแล้วว่าครับเพราะนั้นเคยมาทายกินร้านพนักเทียครับล่องเมือง <laughs> รสชาติ เกิดรีวิวไปหลายร้านนี่กันนะผมก็เลยอยู่ขอนแก่นกันเลยเจ้าก็แต่ก็ร้านแซ่บกันละกันสิหลายร้านอยู่หรอวะ <laughs> แต่ร้านนี้ต้องลองครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่69 บาทครับวันนี้มาดูกันว่าบุฟเฟ่อะไรบ้างครับโอ้น่องไก่เพิ่นนี่เนี่ยพี่น้องน่องไก่เพิ่น ใส่ถุงไว้เลย เนี่ย
มาคำให้
มาคำใหม่ว่าผมมา
มาวางกัน 11 โมง
งานบ่อ๋อ
ร้านเปิด 10 โมง
เออ
11 โมงก็
ประมาณนี้เนาะ เป็น มานี่ สิใส่น่องไก่ไปเลย น่องไก่
ครับ
โอ้
บ่อิ่มเพิ่มเส้นได้เด้ออ้ายเพิ่มเส้นได้ตลอด
อิ่มเพิ่มเส้นได้นะครับก็ดีแต่ว่า
แม่นครับแล้วหม้องนั้นก็ตักได้เลยครับหม้องผัก
ครับผมครับ เขาทาอยู่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนั้นเพิ่นครับนี่ว่าอยู่ในถาดเพิ่นครับในถาดเพิ่นมีหยังเนี่ย <laughs> ขออนุญาตวางโทรศัพท์ข้างในกันแจ้ง ครับ ครับ นี่ อันนี้เป็นขาไก่ที่ ครับขาไก่ เราใส่ได้ตามต้องการเนี่ย อันนี้เป็นข้อไก่ครับข้อไก่ นะครับ อันนี้ตีนไก่ครับนี่ อันนี้ตีนไก่นะจะบอกให้ นี่นะตีนไก่ ตีนไก่ครับ อันนี้เป็น เลือดไก่ เลือดไก่นะครับ นี่ครับเลือดไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่นะครับท่านผู้ชมครับปีกไก่นะครับ ปีกไก่เนี่ยดูเลย ปีกไก่โอ้สุดยอดมากเลยวันนี้เดี๋ยวเราเลือก แต่เราก็กินพออิ่มนั่นแหละ อากาศร้านเขาก็เหมือนว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจัดไปเลย ส่วนเครื่องปรุงก็ปรุงตรงนี้นะครับ มีพริกดงพริกเผาพริก อันนั้นก็ปรุงเอาเลย ใบโหระพาก็นี่นะครับ กับผัก กะหล่ำปีผักถั่วงอก เขา ครับถั่วดงถั่วดินอะไรก็ปรุงได้พวกซอสพวกน้ำปลา ครับ นะครับ เนี่ยร้านเขาใช้พริกป่นแบบนี้พริกเขาเรียกพริกเผาเหรอพริกเผา โอ้ หน้าเผ็ดนะ นี่กะปิมีกะปิด้วย กะปิแต่ตามะนาว แล้วเราปรุงเครื่องกัน ปรุงหน้าแซ่บแซ่บหน่อย ปึ๊บ เนี่ย กระเทียมอย่างเงี้ย เนี่ย มันถึงหน้าแซ่บ ถั่วดิน ลงไป ตอนนี้ผมไม่ปรุงน้ำตาลนะครับ ไม่ปรุงน้ำตาลเพราะว่านี่เป็นเส้นหมี่เหลือง น่ารับประทานมากเลย เดี๋ยวชิมน้ำดูก่อนนะครับชิมน้ำดู รสชาติจะเป็นยังไง ท่านเดี๋ยวใส่หอดตรงหอกครับ ว่าใส่ได้อยู่ครับ ว่าของแท้เลยไป ท่านเดี๋ยวใส่น้ำปลาเลย เอาซอสขึ้นมา ซอสลงไปนิดนึง ซอสกันหมดแล้ว ไปคน ถั่วงอกเข้าไป กะหล่ำปีเข้าไป แค่นี้พอแล้ว แค่นั้นก็น่าจะกินได้แล้วนะครับไม่ต้องใส่เยอะ น้ำปลาก็ ลงนิดนึง ปั๊บ น่องไก่ น่องไก่ครับน่องไก่ ดูเอานี้ใส่นิดนึง ปีกไก่ ขาไก่ตีนไก่ ตีนไก่ใส่ นะครับ ใส่สองอันก็พอแล้วตีนไก่ ต้องไปใส่เยอะหรอก ตีนไก่ใส่แค่สองอันพอแล้ว แค่นี้พอ นะครับไม่ต้องเอาเยอะ ไม่ได้กินอะไรเยอะ ว่างนี้กินไก่กับเลือดไก่พอแล้ว แค่นี้จบ นี่ สองก้อน อีกอย่างอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน นี่ อันนี้พอแล้วสาม จบแค่นี้พอ นะครับไปเรา ดูครับ นี่ครับ โอ้หลายนะ ยอดเลย กินไก่ก่อนเนาะ อร่อยมากๆเลย อร่อยมากครับ ใส่ได้ครับ แซ่บมากเลยร้านเราคุ้มค่ามาก ร้านนี้ดีตรงที่ว่าไม่พอเส้นก็เอาอีกได้ครับ เส้นมัน สีสันน่ารับประทาน แต่ว่าน่องไก่ผมชอบตรงที่ว่ามันอันใหญ่ดีครับน่องไก่เนี่ย ใหญ่ดีมากเลย น่องไก่เลือดไก่ ใช้ได้ ใส่เยอะก็เผ็ดจริงๆครับพริกเขาว่า เหมือนที่เขาว่านะครับ ต้องระวังด้วยใครมากินอย่าใส่พริกเยอะ อันนี้ผมกินดูก็เผ็ดจริงๆ <laughs> เผ็ดเหมือนเขาว่านะครับ น่องไก่ใหญ่ โอ้ย ใหญ่มากคำโตมากเลย ก๋วยเตี๋ยวถ้าปรุงให้อร่อยมันต้องปรุงให้ครบเครื่องครับ เอ๊ะผมลืมปรุง ไม่ได้ปรุงแต่น้ำส้มครับเมื่อกี้ น้ำส้มไม่ได้ปรุง แต่ว่าเอากินได้อยู่นะ ใครที่อยากจะมากินก็มากินได้ครับแถวถนนประชาสโมสร34ครับ แถวถนนประชาสโมสร34ในจังหวัดขอนแก่นครับ แถว ชุมชนทุ่งสร้างพัฒนาครับ นี่ กินเข้าไปมันปากเลย เส้นเขาเนี่ยมันลิ้นมากครับ <laughs> กินเข้าไปโคตรมันลิ้นเลย โอ้กินไปนะเผ็ดแล้ว โอ้ เผ็ดใช้ได้ครับ โอ้ กดได้หลายแล้วมันกระดาษทิชชู่ก็หลาย โอ้ คำสุดท้าย เดี๋ยวแต่น่องไก่ครับ เดี๋ยวแต่น่องไก่สุดท้ายแล้ว ใส่พริกแค่สองช้อนเนี่ยไม่นึกว่าจะเผ็ดขนาดนี้เลย เผ็ดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เหมือนที่เขาว่าเลย เหมือนเจ้าของร้านพูดแล้ว เราก็กินหมดจนได้ อร่อยมาก กินน้ำโค้กแก้เผ็ดก่อนครับ เผ็ดก็กินน้ำโค้กก่อน เผ็ดเหงื่อแตกเลย บรรยากาศในร้านเขาก็มีครับ บรรยากาศในร้านเขา ฝนตกด้วยวันนี้ บรรยากาศฝนตกครับ ฝนตกแล้วก็ออกไปไหนไม่ได้ครับขี่รถเก๋งมาครับ มากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วกินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วฝนตกพอดีเลย โอ้ บรรยากาศในร้านเขาแขกก็มากินอยู่นะครับเนี่ย เมื่อกี้ลูกเจ้าของเอ้ยหลานเจ้าของร้านขอถ่ายรูป <laughs> รู้จักผม <laughs> ว่าเป็น FC ผม แล้วก็ขายน้ำโค้กน้ำอะไรด้วยนะครับ ขอนแก่นนี่ฝนตกทุกครั้งเลย ผมมาช่วงเนี้ย ช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ฝนตก ฝนตกตกเยอะกว่ากาฬสินธุ์ผมอีกครับ ปีนี้ นะครับ พูดถึงฟ้าฝน